นาย สมชาย บึงบัว 070
นางสาว กุลญารัตน์ วรรณสวัสดิ์ 076
นางสาว จิรัชยา พุทธา 078
นางสาว จิรายุ การสร้าง 079 นางสาว ชลมาศ ณัฐกิตติ์กุล 080
นางสาว พัณณิตา วรรณทวี 091
นางสาว รวินันท์ ขันเสน 097
นางสาว วิสา วงศ์ประสิทธิ์ 099
นางสาว สุจิรา เรืองสุด 104
นางสาว อัญชลี สิงห์โคตร 108 ค่ะ
ระบบประธานาธิบดี ระบบที่ตั้งให้ประมุขแห่งรัฐมีอำนาจสูงสุด และเต็มที่คณะรัฐบาลอยู่ใต้อำนาจของประมุขแห่งรัฐ เช่น อำนาจการแต่งตั้งหรือถอดถอนคณะรัฐบาล ส่วนมากระบบประธานาธิบดีจะไม่มีอำนาจเท่ากับระบบรัฐสภา ความสำคัญของประธานาธิบดีเป็นสัญลักษณ์ศูนย์รวมจิตใจของคนในประเทศ ด้านพิธีกรรม เช่น ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง มีอำนาจในการบริหารสูงสุด อำนาจในการแต่งตั้งรัฐบาล รัฐสภา อำนาจในการออกกฎหมาย ประวัติความเป็นมาของระบบประธานาธิบดี ระบบประธานาธิบดีเกิดขึ้นครั้งแรก ณ สหรัฐ ในศตวรรษที่ 18 ช่วงสงครามปฏิวัติอเมริกา โดยมีจอร์จ วอชิงตัน เป็นประธานาธิบดีที่ได้ปลดแอกจากประเทศอังกฤษ คือประกาศอิสรภาพจากประเทศอังกฤษไม่เป็นเมืองขึ้นของประเทศอังกฤษอีกต่อไปค่ะ
โครงสร้างทางการเมืองของสหรัฐนะคะ สหรัฐอเมริกานะคะจะมีระบบการปกครองในแบบสหพันธรัฐนะคะ โดยมี 3 ฝ่ายนะคะตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญค่ะ ซึ่งแต่ละฝ่ายเนี่ยจะได้รับการเลือกในลักษณะที่แตกต่างกัน มีการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกันค่ะ ฝ่ายบริหารนะคะมีประธานาธิบดีเป็นประมุขแล้วก็เป็นหัวหน้ารัฐบาลนะคะ ได้รับการเลือก ตั้งทั่วไปร่วมกับรองประธานาธิบดีทุก 4 ปีค่ะ ในวันอังคารแรกหลังวันจันทร์แรกของเดือนพฤศจิกายน ประธานาธิบดีมาจากการเลือกตั้ง ผ่านคณะผู้เลือกตั้งจำนวน 538 คนค่ะดำรงตำแหน่งไม่เกิน 2 สมัย สมัยละ 4 ปีนะคะ ประธานาธิบดีเนี่ยจะเป็นผู้ร่างรัฐบัญญัติต่อรัฐสภาค่ะ และทำหน้าที่เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะ ฝ่ายนิติบัญญัตินะคะประกอบด้วย 2 สภาก็คือวุฒิสภามีสมาชิกจากแต่ละมลรัฐมลรัฐละ 2 คนค่ะ รวมเป็น 100 คนดำรงตำแหน่งสมัยละ 6 ปี โดยมีสมาชิกจำนวน 1 ใน 3 ครบวาระทุก 2 ปี สภาผู้แทนราษฎรนะคะมีสมาชิก 435 คนแบ่งตามสัดส่วนของประชากรในมลรัฐคือประชากร 575,000 คนต่อสมาชิก 1 คนนะคะดำรงตำแหน่งสมัยละ 2 ปี ค่ะ ฝ่ายตุลาการนะคะประกอบด้วยศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลฎีกานะคะศาลฎีกาเนี่ยมีอำนาจที่จะล้มเลิกกฎหมายใดๆและการปฏิบัติของฝ่ายบริหารที่ได้วินิจฉัยแล้วว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญ ในการแต่งตั้งผู้พิพากษาศาลฎีกานั้นนะคะ จะมีประธานาธิบดีนะคะเป็นผู้เสนอชื่อ และวุฒิสภาเป็นผู้ให้การรับรอง โดยศาลสูงของสหพันธ์มีผู้พิพากษาทั้งหมด 9 คนค่ะ ซึ่งดำรง ตำแหน่งได้โดยไม่มีการกำหนดวาระ
ข้อดีของระบบประธานาธิบดีนะคะ 1. ประธานาธิบดีมีสิทธิ์เด็ดขาดในการเลือกคณะรัฐมนตรีของตัวเอง ดังนั้นประธานาธิบดีสามารถเลือกผู้ที่มีความชำนาญในด้านต่างๆ เพื่อมาดำรงตำแหน่งค่ะ 2 นะคะ รัฐมนตรีมีเวลาเต็มที่ในการปฏิบัติภารกิจ เพราะไม่ต้องมารับผิดชอบต่อรัฐสภา ไม่จำเป็นต้องเข้าประชุมหรือเสียเวลาในการตอบกระทู้คำถามของรัฐสภาค่ะ 3 นะคะ หากเกิดวิกฤตฉุกเฉิน ประธานาธิบดีมีอำนาจในการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดค่ะ
ข้อเสียของระบบประธานาธิบดี ประธานาธิบดีจะไม่สามารถบริหารประเทศได้อย่างราบรื่น โดยเฉพาะเมื่อต้องการที่จะออกกฎหมาย บางฉบับ แต่ความเป็นจริง ในประเทศสหรัฐอเมริกาพรรคการเมือง ที่เป็นพรรคการเมืองหลักในรัฐสภา
หน้าที่ของนิติบัญญัติเป็นอำนาจเกี่ยวกับการออกฎีกาคำสั่งและข้อบังคับต่างๆ ของฝ่ายบริหารและเป็นการดำเนินงานเกี่ยวข้องกับข้าราชการและประชาชน การออกฎีกาและคำสั่งข้อบังคับต่างๆ นับเป็นการออกกฎหมายด้วย และเท่ากับเป็นการขยายความตีความกฎหมายหลักที่ออกโดยสภานิติบัญญัติค่ะ
ตุลาการเป็นระบบศาลซึ่งทำหน้าที่ตีความและบังคับใช้กฎหมายในนามของรัฐ ตุลาการยังเป็นกลไกสำหรับข้อระงับพิพาทภายใต้ลัทธิการแยกใช้อำนาจฝ่ายตุลาการไม่สร้างกฎหมาย ซึ่งเป็นความไม่รับผิดชอบฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งเป็นความรับผิดชอบของฝ่ายบริหาร แต่ตีความกฎหมายและใช้บังคับกฎหมายเข้ากับข้อเท็จจริงของแต่ละคดี
การปกครองโดยนายกรัฐมนตรีและประธานาธิบดีแตกต่างกันคือ การปกครองโดยมีนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่แทนเป็นหัวหน้ารัฐบาล การทำหน้าที่โดยทั่วไปจะอยู่ภายใต้พระมหากษัตริย์ ในรูปแบบผสมของขุนนางและประชาธิปไตยหรือประธานาธิบดี ในรูปแบบสาธารณรัฐบาล เรียกว่าเป็นการปกครองแบบระบบรัฐสภา ระบบรัฐสภาเป็นกลไกการปกครองที่ฝ่ายบริหารหรือรัฐบาล มีที่มาจากรัฐสภา ซึ่งทำหน้าที่นิติบัญญัติ และความรับผิดชอบ ต่อสภาในระบบรัฐสภา ตำแหน่งประมุขแห่งรัฐ
การปกครองโดยมีประธานาธิบดีทำหน้าที่ประมุขหรือผู้นำของประเทศที่ปกครองโดยระบอบสาธารณรัฐ ซึ่งประธานาธิบดีได้รับการ
แต่งตั้งจากการเลือกตั้งของประชาธิปไตย เรียกว่า การปกครองแบบประธานาธิบดี ระบบของประธานาธิบดีคือ ระบอบที่ตั้งให้ประมุขแห่งรัฐมีอำนาจสูงสุดอย่างเต็มที่ คณะรัฐบาลอยู่ใต้อำนาจของประมุขแห่งรัฐ เช่น อำนาจในการแต่งตั้งหรือถอดถอนคณะรัฐบาล
การเปรียบเทียบการปกครองในระบอบประชาธิปไตย การปกครองแบบรัฐสภา 1 ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย 2 ประชาชนเป็นผู้เลือกสมาชิกผู้แทนราษฎร 3 สภาสามัญเลือกคณะรัฐบาล 4 คณะรัฐบาลมาจากพรรคที่มีเสียงข้างมากในสภาสามัญ 5 คณะรัฐบาลอยู่ในตำแหน่งได้นานตราบเท่าที่สภาสามัญไว้วางใจ
การปกครองแบบประธานาธิบดี 1. สมาชิกสภาไม่สามารถเป็นรัฐมนตรีได้ 2. ประธานาธิบดีจะไม่สามารถเสนอร่างกฎหมายได้ 3. อำนาจสูงสุดจะเป็นของประชาชน